สวัสดีครับสวัสดีครับช่วยแนะนำตัวนิดหนึ่งคก็ชื่อจิมมี่นะครับพี่เลีนชื่อจิมมี่ครับ็มาเรียนซ่อมนาฬิกาเพราะว่ามีความประสงค์อยากจะซ่อมนาฬิกาในคอลเลกชันของที่บ้านครับครับครับมาจากไม่สอนจังหวัดตากครับผมคนเหนือครับแล้วอันนี้ข้างในไงข้างังไงก็จิมมี่บ้านอยู่ไงครับ เป็นบ้านที่พอซีไว้ก็ไปไปมาตอนนี้วันนี้วันแรกนั่งรถแ็กซี่มาคิดว่าพรุ่งนี้น่าจะขับรถมาน่าจะสดวกกว่ามีพื้นฐานในการข้อมูลการไม่เคยไม่เคยเปลี่ยนฐานไม่เคยรไม่เคยครับอันนี้ก็คือเพิ่งมาเรียนมาแรกครับก็อยากจะจริงจอยากจะเน้นเป็นพวกคนไกลมากกว่าแต่ว่าพวกคอร์สก็ าสารละล้างก็ดีครับจริงๆเราฟอสก็คือระบบกลไกเหมื <laughs> อนกัน <laughs> ใช่แค่ใช้ไฟฟ้าในการขับคือใช่ครับจต่ข้างในระบบกลไกเหมือนกันเพราะตัวม่ดีทุกอย่างอ๋อครับครับมีใส่สก,กาลอะไรไหมตัวนี้นตัวนี้ขึ้นปกในหนังสือรายการที่ผมบ้านเข้มากอ๋อไหนจะเป็นคอลัมน์เจอเจอคอลัมน์ของผมแต่ว่ายังไม่เคยเห็นอะไจริงเลยมั <laughs> นเป็นแบรนด์ที่น้อยคนใส่นะ แต่ว่าได้รับความนิยมี่ยิ่งใ่อ๋อรัก็ว่าจะเอาเงินมาเป็นครูเป็นการสอบหลังหมดคอร์สแรกนะผมได้ข่าวว่าอยากจะซ่อมตัน,ตนะอะไรนะี่ทำไมถึงชอบเล่นนี่เป็นของของพ่อครับของพ่อที่ไว้คิดว่าเขาเขาคงไม่ค่อยอยากจะเล่นตลาดปาเต้กอะไรนแต่ปาเต้แกก็มีนะครับแกก็ แต่ในนี้เราเป็นโคกสนิทกับเขาชอบเสนชเพราะอะไรชอบเรื่องนี้ใช่ไหมอะไรชอบก็คือเป็นงานเยอรมันใช่ครับวันนี้โดงดังมากระดับผมครับใช่อยากคนไข่ข้างในวิกฤตมากครับคนไข้ข้างในวิกฤตมากอย่าอยากกินเลิศจริงเอาไว้จริงจริงก็ว่ามีหเรืองที่อยากจะเอามาเป็นครูสำหรับผมเหมือนกันแต่ว่า หมือนสอบถามแล้แอดมินแล้วเขาว่าน่าจะเหมาะกับคอสองมากกว่าก็คิดว่าหลังจากเนี่ยคอแรกจบแล้วคอสองค่อยเอาตัวเรือนเอาจริงๆเรือนนั้นมันรอเซอร์วิสอยู่ด้วยครับครับอันนี้การสั่งในน้ำตัวนะครับสวัสดีครับสวัสดีจิมมี่ครับชื่ออะไรจิมมี่ครับจิมมี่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 ครับี่ใชรับท่านใหญ่นะอาจารย์ แกนแกนมาสเตอร์แกนมาสเตอร์ที่มีประสบการณ์รู้สึกตอนนี้เมื่อก่อนอยู่บริษัทเดียวกับผมอยู่ที่เมื่อไหที้อยู่กับสิบปีที่ที่ไหนครับจะเป็นศูนย์ซ่อมที่ที่หนึ่งที่เซนรับครับีกกันเลยผมชื่ออตงบอลเป็นผู้ช่วยสอนแล้วผมมาทำเกี่ยวกับคอนเทนต์ทำให้กับผนได้แล้วก็มี อะไรที่สงสัยอย่างเงี้ยถามเลยต้องการอะไรเกี่ยวกับเครื่องข้อมูลเพิ่มเติมตอะไรเงรี้ยวิธีการวิธีการซ่อมทำยังไงอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะปูพื้นฐานให้ก่อนว่าซ่อมอะไรบ้าง <c oughs> ก็เครื่องมือมีอะไรบ้างในการก่อนที่จะเข้าคอร์สเรียนเนี่ยต้องต้องซื้อปูพื้นฐานตั้งแต่แรกเลยเริ่มว่าอธิการใช้เครื่องมืออะไร เี่มีการจับปักที่ทุกอย่างจะพอดีกันทีไ้ต้องเป็น็นัวนับจากศูนย์นะแล้วลก็ไปวันหนึงอาจจะไปซ่อมเอนเอนโซนได้ครับครับอันนั้นคือเป้าหมายงตัวผเราะซับซ้อนที่สุดละเป็นแบบทีอ่ออกเสียงยากมากครับรับรบรนินะสี่ห้า ึกนิ้วเราติดอ่เส้นิ้วสองข้างประคองเลยเช่นว่าเลยเลยจับแทนเลยเงี้ยใหก็รูไม่ใช่ตั้งฝึกรูอย่างีไม่เอาใส่รูใหญ่ก็ได้ฝึกไว้ไม่ต้องไปกดมันให้เหย่ให้ลงรูให้ได้